ขายบัตรหมดเกลี้ยงในพริบตาสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของกลัฟ คณาวุฒิครับที่จัดขึ้นในวันที่ สาม ธันวาคมนี้ ซึ่งแฟนๆต่างก็เรียกร้อง อยากให้มีการเพิ่มรอบครับ แต่กลัฟก็บอกว่าไม่แน่ใจเลยว่าจะสามารถทำได้ไหมนะครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมขอบคุณพี่แฟนคลับทุกๆคนมากที่ให้การสนับสนุนผมนะครับ
หลายคนก็เลยบอกว่าเพิ่มรอบดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ก็มีก็มีที่เห็นแบบว่าบอกให้เพิ่มรอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอาจริงๆเราก็อยากเพิ่มนะครับแต่ด้วยสถานที่อะไรหลายๆอย่างด้วยนะช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ทุกๆคนน่าจะอัดอั้นการจัดคอนเสิร์ตกันมาหลังจากโควิดครับผมก็เลยจะมากระจุกอยู่ช่วงนั้นซะส่วนใหญ่ทำให้ฮอลอะไรต่างๆมันไม่ว่างด้วยครับ
อา
สรุปไม่เพิ่มรอบใช่ไหม แต่ถ้ากระแสตอบรับดีขนาดนี้
เออ เออ ๆ
ก็อาจอาจจะมีโอกาสมีโอกาสครับผมแต่ว่ามันก็ต้องดูในหลายๆหลายๆเรื่องด้วยก็อยากให้เราติดตามกันก่อนแล้วกันครับ
มีโอกาสไหม คอนเสิร์ตใหญ่รอบนี้ต้องซ้อมอะไรหนักเป็นพิเศษไหม
อืมรอบนี้รอบนี้รอบนี้ไม่รู้ไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่าครับผม
อาแสดงว่ามี guest เซอร์ไพรส์ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีแน่นอนครับผมอยากให้เราติดตามกันว่าจะเป็นใครบ้าง
อา ค่ะ
อะไรครับไม่บอกครับ
คนใกล้ชิดหรือยังไง เลือกยังไงคะ เลือกจากอะไร
ก็ คนในวงการครับ
คนที่แบบว่าเคยแบบ featuring กับเราหรือเปล่า
เอ่อยังยังครับ
อา
ยังด้วยเอ๊ะ
ค่ะ
นางเอกคนแรกของกัฟจะมาหรือเปล่านะ
ด้วยหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอติดตามครับผม
เออ
พร้อมกันไหมครับ
ส่วนเรื่องบ้านที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงครับทำงานมาหลายปีกลัฟก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยแบบบ้านเสร็จตรงใจหมดแล้ว ดูๆแล้วเนี่ยงบน่าจะบานปลายนะเพราะว่าเจ้าตัว Request สนามบอลในบ้านไปเลยนะครับ
ได้แบบบ้านที่ต้องการได้ทุกอย่างแล้วครับตอนนี้รอเหลือถมดินนี่แหละครับมันนานตรงนี้แหละครับผมเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็จะฝนตกตลอดด้วยดินที่แบบถมไปมันก็ไหลออกไหลออก
ต้องตอบสนองความต้องการของกัฟมากแค่ไหนบ้านหลังนี้
ก็ผม request สนามบอลไปเขาเขาก็แต่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่สนามบอลสิบเอ็ดคนนะครับ
อ่า
ถ้าเป็นสนามแบบฟุตซอลเล็กๆห้าคนอะไรอย่างนี้เตะสนุกสนุก
ค่ะ งบแบบเกินหรือเปล่า
ก็ไม่น่าเกินยี่สิบมั้งครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ